แล้วกันเนาะ นะครับครอบครัวเพ็งปาน 1,000 บาทนะครับสาธุอนุโมทนาด้วย ไปด้วยกันนะครับยังไงยังไงก็ตามเถอะ ทำบุญแล้วดีใจ บางครั้งทำไมน้ำตามันไหลล่ะ มันปิติ ปิติตรงนี้นะครับหลายท่านหลายคนทราบดี บางครั้งไม่ต้องกินข้าวเลยมันอิ่ม ความปิติตื้นตันใจขอให้ได้ทำเถอะ สิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่าดีที่ถูกที่ควรแล้วเราทำเลย นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วย เอามาแล้วชาวสวนมวกเหล็กสระบุรี พี่ประเสริฐสมบูรณ์ชาวสวน หูตาดีเพราะสตังมานะครับ สาธุ500 บาทมาแล้วสาธุอนุโมทนาด้วย นะครับ เสียดายวันนี้มาแค่2 คันบัสเนาะ ถ้าหลายคันบัสนี่โอ้มีเยอะสนุก เหมือนคุณพี่รุ่งโรจน์แซ่ลีอ่ะท่านติดงาน ถ้าไม่ติดงานเนี่ยท่านต้องขึ้น entertain เลย นะครับทุกท่านทุกคนเราตั้งใจกันดีแล้วนะครับมาด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันต้องบอกว่าน้ำในขันนะ แบ่งแยกได้ไหมไม่ได้ คุณเป็นน้ำเมืองกาญคุณน้ำยุนนนท์คุณน้ำสมุทรปราการไม่ดี ไม่มีแบ่งแยกเขาไม่แบ่งแยกเลย ใส่น้ำไปก็น้ำเมืองกาญน้ำเมืองสุพรรณน้ำเมืองสมุทรปราการน้ำกรุงเทพ มันก็น้ำมันเหมือนกันเขาไม่แบ่งแยก เราก็เหมือนกันเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยเฉพาะเห็นความภูมิใจของพวกเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 เห็นไหม พวกเราทุกคนน้อมนำทำดีเพื่อพระองค์เท่านั้นเลย ถึงแม้พระองค์จะจากไปก็ตามเถอะ แต่ว่าคุณงามความดีที่พระองค์ได้ทำไว้อะ ยังตราตรึงซึ้งใจแต่ยังถึงทุกวันนี้เลย นะครับอันนี้ต้องอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนละ นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่เบื้องบนก็ตามแต่เถอะ นะเราไหว้ท่านเรากราบท่านด้วยความเคารพด้วยความเทิดทูนเหนือสิ่งอื่นใด นะครับเอาละมีเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีจะได้ปิดบัญชีแล้วเดี๋ยวทอดถวายผ้าป่ากัน นะครับ